เป็นมหาอำนาจหรือเจ้าโลกของสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับดังที่รัสเซียกำลังประเมิน นะครับส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่และกำลังดิ้นเพื่อให้ผ่านพ้นสภาวะวิกฤตให้ได้ซึ่งก็ผูกพันรวมถึงฝั่งสหภาพยุโรปด้วยสหภาพยุโรปหลังจากเล่นงานรัสเซียปรากฏว่าถูกสะท้อนย้อนกลับ ทำให้มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีและผู้นำประเทศไปอย่างน้อย 2-3 ประเทศแล้วนะครับในสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียสหรัฐอเมริกาและจีนกำลังบานปลายนะครับและตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการแฉกันไปแฉกันมา ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงรุกคืบในขณะที่รัสเซียก็รุกคืบเช่นกัน เริ่มต้นปรากฏว่าวลาดาเมียร์ปูตินก็รู้ทันกล่าวหาสหรัฐอเมริกาลากยาวสงครามในยูเครน ปั่นวิกฤตไต้หวันหวังรักษาความเป็นเจ้าโลก ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียกล่าวหาสหรัฐอเมริกากำลังทำสงครามในยูเครนยืดเยื้อยาวนานออกไปส่วนหนึ่ง เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความพยายามของวอชิงตันเพื่อรักษาความเป็นเจ้าโลก นะครับนอกจากที่เขายังพาดพิงถึงการเดินทางเยือนไต้หวันของแนนซี่เพโลซี ประธานรัฐสภาของสหรัฐอเมริกายกตัวอย่างเป็นอีกความพยายามปลุกปั่นบั่นทอนเสถียรภาพของสหรัฐอเมริกาที่กระทำสู่โลกในช่วงเวลานี้ ในขณะที่ยูเครนก็เดือดอีกนะครับบวยชาติตะวันตกเฝ้ารอยูเครนยอมแพ้รัสเซียนะครับหวังทุกปัญหาจะจบลงทันที หลายประเทศฝั่งตะวันตกกำลังเฝ้ารอให้ยูเครนยอมจำนนต่อรัสเซีย และ คิดว่าปัญหาต่างๆของพวกเขาจะคลี่คลายทันทีที่ยูเครนตัดสินใจยอมแพ้ จากคำสัมภาษณ์ของ ดามิทรีนะครับคูเบลา รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนซึ่งมีการเปิดเผยนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เอาบ้างฮะมีการทดสอบขีปนาวุธ นะครับเป็นจรวดข้ามทวีป หัวรบนิวเคลียร์นะครับท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนกับรัสเซีย สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยไกล ศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์นะครับและเคยเลื่อนการทดสอบมาแล้วถึง2ครั้งนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการโหมกระพือความตึงเครียดกับรัสเซียและจีนท่ามกลางสถานการณ์อันร้อนระอุเกี่ยวกับยูเครนและไต้หวันในสถานการณ์ปัจจุบันอีกเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในประเทศจีนฮะปรากฏว่าหนุ่มจีน เสียเงินครึ่งแสนนะครับเส้นกอดเพื่อนร่วมงานสาวแน่นจนเกินไป นะครับหญิงคนหนึ่งในจีนร้องเรียกค่าเสียหายจากเพื่อนร่วมงานชาย นะครับหลังเธอกล่าวหาว่าเขาสวมกอดแบบแน่นจนเกินไป จนทำให้กระดูกซี่โครงของเธอนั้นหักถึง3จุดนะครับและสุดท้ายศาลสั่งจำเลยจ่ายเงินชดเชยเป็นเงินจำนวนมากพอดูฮะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีน ศาสตราจารย์ MIT ที่เคยโดนข้อหาเป็นสายลับของจีนฮะปรากฏว่านำทีมวิจัยค้นพบ เซมิคอนดักเตอร์นะครับที่ดีที่สุดในโลก ศาสตราจารย์ชาวจีนสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะครับซึ่งเพิ่งผ่านพ้นข้อหาสายลับแดนมังกรนำทีมนักวิทยาศาสตร์ค้นพบนะครับสุดยอดวัสดุเซมิคอนดักเตอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาโดยมีคุณภาพสูงยิ่งกว่า ซิลิคอนนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตชิปหรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั่วโลกในปัจจุบัน นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่ฮะเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกา นะครับผ่านกฎหมายสนับสนุนอุตสาหกรรม นะครับเซมิคอนดักเตอร์ ทุ่มกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทันทีเลยนะครับ หนุน ผลิตชิปโดยไม่ลืมนะฮะที่จะทำการกีดกันประเทศจีน กฎหมายฉบับใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่ารัฐบัญญัตินะครับหรือชื่อย่อว่าชิป ACT ผ่านรัฐสภา และประธานาธิบดีไบเดนนะลงนามประกาศใช้เป็นกฎหมายในวันที่ 9 สิงหาคมพุทธศักราช 2565 นะครับรัฐบัญญัติฉบับนี้มุ่ง จัดงบประมาณจำนวน 52,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อใช้เป็นแรงจูงใจสำหรับการตั้งโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขึ้นในสหรัฐอเมริกาเพื่อตอบสนองสหรัฐอเมริกาทั้งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสหรัฐอเมริกาที่หันมาใช้นโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมเลียนแบบสิ่งที่ชาติแถบเอเชียทำกันมานานแล้วฮะทันทีเลยพอมีผลงานขึ้นมาสหรัฐอเมริกาผ่านงบประมาณทันที นะครับที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งเหงียนได้เฮ Apple นะครับจอผลิต Apple Watch นะครับแล้วก็ MacBook ในเวียดนาม <coughs> กลายเป็นข่าวดีสำหรับแวดวงอุตสาหกรรมไฮเทคของเวียดนามหลังมีข่าวว่า Apple อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อเตรียมการสร้าง นะครับฐานการผลิต Apple Watch นะครับแล้วก็ MacBook ในเวียดนามเป็นครั้งแรก หนังสือพิมพ์นิเคอิเอเชียรายงานข่าวระบุตรงกัน นะครับว่าตัวแทนนะครับหรือซัพพลายเออร์หลักของ Apple ได้เริ่ม นะครับทดสอบการผลิต Apple Watch ในภาคเหนือของเวียดนามแล้วโดยตั้งเป้าหมายที่จะผลิตสินค้าตัวนี้ภายนอกจีนเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวในขณะที่ ไม่ใช่การเยือนไต้หวันนะครับเป็นปัญหานะครับปรากฏว่า หลังจากที่เพโลซี เดินทางไปยังคงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมชิปและก็แบตเตอรี่ของรถ EV และอื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากการทำให้ความสัมพันธ์ที่สหรัฐอเมริกาไต้หวันอยู่กับจีนตอนนี้เลวร้ายลงไปแล้ว นะครับปรากฏว่าการไปเยือนไต้หวันของแนนซี่เพโลซียังทำให้อุตสาหกรรม เซมิคอนดักเตอร์ที่ยุ่งเหยิงแก้ไขได้ยากอยู่แล้วยิ่งซับซ้อนทวีขึ้นไปอีกนะครับแนนซี่เพโลซีมาแล้วก็ไป นะครับบางคนในไต้หวันเรียกร้องให้การเยือนของเธอว่าเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวพักผ่อนแบบ นักเรียนนักศึกษาปีสุดท้าย ภายหลังสำเร็จการศึกษา นะครับของเธอบางทีอาจจะเป็นคำพูดที่เกินเลยไปสักหน่อยระหว่างการวางท่าเหมือนตัวเองเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่ความหมายของเขาคือนี่น่าจะเป็นการสนุกสนานสุดเหวี่ยงครั้งสุดท้ายของเธอแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ส่งผลกระทบเกิดขึ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ซิมบับเวนะซิมบับเวปรากฏว่าเกิดโรคหัดเกิดขึ้นนะตอนนี้ก็มีเด็กเสียชีวิตไปแล้วถึง150รายเลยทีเดียว รัฐบาลซิมบับเวเผยสถานการณ์โรคหัดที่กำลังแพร่ระบาดฆ่าชีวิตเด็กไปแล้วกว่า157คน และมีรายงานว่าผู้ติดเชื้ออีก 2,000 คนทั่วประเทศจำนวนผู้ป่วยโรคหัดในซิมบับเวเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลังมีการพบผู้ติดเชื้อรายแรกเมื่อต้นเดือนสิงหาคมขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตพุ่งขึ้นเกือบเท่าตัวภายในระยะเวลาไม่ถึง1สัปดาห์เลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นนะฮะปรากฏว่าสายการบิน American Airlines นะครับตัดสินใจสั่งซื้อเครื่องบินซูเปอร์โซนิกนะครับฝูงใหญ่จำนวน 20 ลำสามารถบินนิวยอร์กไปอังกฤษได้เพียง 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น สายการบิน American Airlines นะครับทุ่มทุนซื้อเครื่องบินโดยสารเร็วเหนือเสียงระดับซูเปอร์โซนิกจำนวน 20 ลำ พร้อมออปชั่นซื้อเพิ่มอีก 40 ลำ ซึ่งจะสามารถพาผู้โดยสารเดินทางจากนิวยอร์กไปกรุงลอนดอนโดยใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงครึ่ง สำนักข่าว AP นะครับได้รายงานว่า American Airlines นะครับและบริษัท Boom Supersonic ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องบินยังคงปฏิเสธที่จะให้มูลค่า สัญญาการซื้อขายนะครับถึงวงเงิน Deposit นะครับที่ American และ Airlines ได้วาง ล่วงหน้าแบบขอคืนไม่ได้ American Airlines ถือเป็นสายการบินแห่งที่ 2 ของสหรัฐ ที่เป็นลูกค้าของบูมตามหลัง United Airlines นะครับที่ประกาศสั่งซื้อเครื่องบินเร็วเหนือเสียงจากบูมจำนวน 15 ลำนะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเป็นเรื่องที่มาถึงจุดนี้ได้ยังไงปรากฏว่าแม่รายหนึ่งฮะได้มีการเผยแพร่ นะครับบน TikTok สอนลูกเพื่อที่จะเอาตัวรอด เหตุการณ์กราดยิงในโรงเรียนของสหรัฐอเมริกา คุณแม่ชาวสหรัฐอเมริกาเผยแพร่สถานการณ์ที่น่าเศร้าใจ TikTok ที่ต้องสอนวิธีการเอาตัวรอดจากการกราดยิงในโรงเรียนให้กับลูกชายวัย 5 ขวบของเธอ เมื่อเตรียมพร้อมนะครับพวกเขาต้องเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันซึ่งเกิดขึ้นแล้วหลายครั้ง นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นเหตุการณ์ในสถานการณ์ไปทั่วโลก นะครับสถานการณ์ทั่วโลกกำลังบ่งชี้ถึงสถานการณ์ที่น่าสนใจฮะเรื่องของการกีดกันทางการค้าสหรัฐอเมริกายังคงกีดกันทางการค้ากับจีนเป็นสำคัญ ก่อนหน้านี้นะครับสภาคองเกรสได้มีการออกกฎหมาย นะครับเรื่องของรถ EV ว่าการจะขายรถ EV ภายในสหรัฐอเมริกานั้นจะต้อง นะครับผลิตในสหรัฐอเมริกาถึง40%นะครับถึงจะสามารถมาขายในสหรัฐอเมริกาได้ นะครับตอนนี้ก็เซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งเป็นชิปนะฮะที่ใช้ในการผลิตคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสหรัฐเองก็ค่อนข้างจะผลิตได้มากที่สุดตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการสนับสนุนประมาณ 50,000 กว่าล้านแต่ที่สำคัญก็มีการกีดกันจีนไม่ให้เข้ามามีอิทธิพลนะก่อนหน้านี้นะครับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับจีนก็ปรากฏว่าสามารถที่จะผลิตชิปนี้ขึ้นมาได้เป็นชิปตัวใหม่ นะครับเป็นทีมวิจัยเซมิคอนดักเตอร์ตัวใหม่ นะครับที่สามารถที่จะ รวบรวมเป็นหัวใจหรือตัวสั่งการเป็นสมองในการสั่งงานของระบบคอมพิวเตอร์ ในขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินได้พูดสิ่งที่น่าสนใจและสถานการณ์ในยูเครน รวมทั้งนะครับสถานการณ์ในไต้หวันด้วย แต่ในภาพรวมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับตอนนี้ก็ สหรัฐอเมริกายังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเสียเปรียบ นะครับก็พยายามทำการเปิดสงครามทางการค้านะครับด้วยการกีดกันทางการค้าทุกวิถีทางเพื่อให้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์มากที่สุด สงครามอาวุธนะครับตอนนี้ก็พยายามขายอาวุธให้กับยูเครนและประเทศโดยรอบ นะครับประเทศพันธมิตรทั้งหลายนะครับเพื่อกระตุ้นรายได้ สงครามไวรัสตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีโรคหัด เกิดขึ้นนะในซิมบับเวมีเด็กเสียชีวิตไปจำนวน150 ราย157 ราย ระบาดนะครับ 2,000 รายนะครับซึ่งแน่นอนนะต้องไปพึ่งพาอาศัยยาของฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญนะครับก่อนหน้านี้ มีเรื่องของฝีดาษลิงซึ่งก็เริ่มมาระบาดในประเทศไทยโดยภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์การเป็นมหาอำนาจหรือเจ้าโลกของสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับดังที่รัสเซียกำลังประเมิน นะครับส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่และกำลังดิ้นเพื่อให้ผ่านพ้นสภาวะวิกฤตให้ได้ซึ่งก็ผูกพันรวมถึงฝั่งสหภาพยุโรปด้วยสหภาพยุโรปหลังจากเล่นงานรัสเซียปรากฏว่าถูกสะท้อนย้อนกลับ ทำให้มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีและผู้นำประเทศไปอย่างน้อย 2-3 ประเทศแล้วนะครับในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ทรัมป์ก็โหมกระพือนะครับที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีนะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็มีการสู้กันภายในมีการส่ง FBI ไปทำการจับกุม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับสถานการณ์ของโลกจนถึงขณะนี้น้ำมันยังคงหลุดต่ำกว่า 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแต่สถานการณ์การต่อสู้ นะครับของมหาอำนาจอย่างรัสเซียสหรัฐจีนนะครับยังคงใช้สมรภูมิไต้หวันยังคงใช้สมรภูมิยูเครนเป็นเครื่องมือในการต่อสู้แน่นอนครับย่อมส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจโดยเฉพาะพลังงานไปทั่วโลกอย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เรา พร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก